เกมแพงกว่าหรือถูกกว่าง่ายๆเรามี5เมนูจาก5ร้านดังร้านเด็ดของเมืองไทย
ครับ
ร้านที่หลายคนจะต้องบินข้ามน้ำข้ามทะเลมากิน ให้ทายให้ถูกว่าแต่ละจานนั้นเราจะมีจานแรกมาตั้งให้
ครับ
ทายว่าจานถัดไปนั้นถูกหรือแพงกว่าจานก่อนหน้านั้น มีทั้งหมด5เมนูถ้าตอบถูกทั้ง5เมนูคุณมิ้นรับไปเลย 10,000 บาท
ต้องถือว่า นอกจากจะกินและชิมรสชาติเก่งแล้วยังจะต้องรู้ราคาค่ะ
รู้ราคา
รู้วัตถุดิบว่าแต่ละชิ้นมันราคาประมาณเท่าไหร่ในท้องตลาด
เอาล่ะจานแรกจานตั้งต้นมาเลยมา นี่คือ เดี๋ยวขอพูดก่อน
อันนี้เป็นอะไร
คุณผู้ชม ที่เห็นอยู่นี้คือเมนูดังที่ดังไปทั่วโลกเจ้านี้มีคนต่อแถวกินข้างหน้ามาจากทุกทวีปทั่วโลก ผัดไทยทิพย์สมัยครับ
หรือผัดไทยประตูผีใช่ไหมคะ
ผัดไทยประตูผีใช่ถ้าคนยุค 80 จะเรียกผัดไทยประตูผี
อันนี้ผัดไทยอะไรเหรอคะ
ผัดไทยประตูผีครับ
ประตูผีที่ไหนคะ
เด็กรุ่นใหม่จะ
เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จัก
ผัดไทยประตูผี
แล้วนี่คือแบบ เต็มคอร์ส
ค่ะ
เต็มที่
ก็คือจานที่แพงที่สุดของร้าน
จานที่แพงที่สุดของร้านเลย
ครับ
คิดว่าสักประมาณเท่าไหร่
ด้วยจากปูนี้
อันนี้ปู
ปลาหมึกกุ้ง3ตัว
ตัวโตๆเลยนะ
ก็จานนี้ผมให้ประมาณสัก250 บาท
จริงเหรอ
ที่มันผม
พี่ว่าน่าจะแพงกว่านั้นนะเพราะว่าผัดไทยประตูผีเขาเป็นมิชลินด้วยไม่ใช่เหรอ
นี่
อ๋อ ผัดไทยมิชลิน
แก้มทันเหรอคะพี่ไม่ทันเลยนะ
โอ้ยชอบมากเลยโยนไปให้อันหนึ่งเล่นยาวเลย เด็กใช่ไหม
เดี๋ยวมาทั้งรายการใช่ไหม ผมว่า250เลย
250พี่แก้มคิดว่าอะไร
ราคาคนไทยต้องจับต้องได้ด้วยนะ
300-400ไหม
300-400เหรอ
300
ขนมส้มก็100เองแล้วอะ
เริ่มต้นตั้งต้นกันที่ราคา